ສຳບາຍດີທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລະ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັນຄືເກົ່າເນາະ ກັບຊ່ອງພື້ນບ້ານ ຊາແນວເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາທຸກຄົນເນາະ ໄປເບິ່ງເນາະ ຄวາມຈະເລີນ ແລະກະພາບມຸມສູງເນາະ ຂອງປະເທດໄທເນາະ ວ່າຈະເປັນແບບໃດ ຈະມີຄວາມສວຍງາມ ແລະ ຈະມີຄວາມຈະເລີນແນວໃດນັ້ນ ເຮົາຈະພາທຸກຄົນໄປຕິດຕາມເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາທຸກຄົນມາຣີແອັກຊັນ ແລ້ວກະພາທຸກຄົນໄປຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເນາະ ວ່າຈະສວຍງາມຂະໜາດໃດ ວ່າຈະມີຕຶກສູງກີ່ຊັ້ນເນາະ ທົ່ວມຸມເນາະ ທົ່ວເຂດກຸງເທບມະຫານະຄອນເນາະ. ຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງມຸມສູງກັນວ່າເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນເນາະ. ດຽວເຮົາຈະໄປຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເນາະ ພ້ອມໆກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາພາບບັນຍາກາດເນາະ ດີໆ ມາໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ຮັບຊົມ ແລະ ຮັບຟັງກັນ. ດຽວເຮົາຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເນາະ. ດຽວເຮົາເບິ່ງຈົບແລ້ວຈະມາພູດຄຸຍກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງວ່າເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນເນາະ.
นี่แหละพี่น้องคือประเทศไทย นี่แหละพี่น้องคือสวรรค์ของแรงงานเนาะ ถือว่ามีสถานที่เนาะ บ่ว่าจะเป็นทางด้านห้าง ทางด้านถนน หรือว่าทางด้านเศรษฐกิจเนาะ มันก็ดีไปหมดเนาะ และก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะ ที่สวยงามของประเทศไทยเนาะ นี่แหละคือประเทศไทยเนาะ เป็นประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะ ถ้าว่าความคิดของคนลาวเฮาเนาะ บ่แม่นประเทศที่กำลังพัฒนาเนาะ ประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ก็จะพัฒนาเรื่อยๆ ไปเนาะ จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ ก็จะเห็นได้ความสวยงามและก็ตึกสูงเนาะ สมมุติว่าเนาะ เฮาคิดว่า สมมุติว่าเฮาขึ้นไปเนาะ บ่กล้าอยู่แล้วชั้นสูงเนาะ ข้าพเจ้านี่ถือว่าบ่กล้าขึ้นเนาะ ขึ้นลิฟต์ก็บ่กล้าเนาะ มันสูงโพดเนาะ ย้านเนาะ เพราะว่าคนบ้านนอกเข้าในเมืองบางเทื่อเนาะ ถือว่าบางเทื่อเวลาเฮาไปเที่ยวห้างจังซี่เนาะ เฮาขึ้นลิฟต์จังซี่ ข้าพเจ้าก็บ่เคยขึ้นลิฟต์จักเทื่อเนาะ เพราะขึ้นลิฟต์เมาพี่น้อง หรือว่าเวียนหัวนั่นเองเนาะ ก็เห็นความเจริญเนาะ ความศรีวิไลเนาะ แต่ละสะพานเนาะ ในแม่น้ำเนาะ มันจะบ่คือเมืองลาวเนาะ เพราะว่าเมืองไทย ในแม่น้ำเนาะ กรุงเทพจะมีแม่น้ำเนาะ บ่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ แม่น้ำหลายๆ แม่น้ำเนาะ แม่น้ำปิง แม่น้ำน่าน ก็หลายๆ เนาะ จะมีสะพานเนาะ สะพานข้ามทุกแม่น้ำเนาะ เป็นสะพานที่ว่าสวยงามเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางสะพานคนเดิน และก็สะพานรถเนาะ ที่ว่าตกแต่งหรือว่าเฮ็ดได้แบบ คันเว้าแล้วก็ยกตัวอย่างว่าคือสะพานข้ามแม่น้ำของเนาะ ที่ประเทศไทยนี่มันหลายเนาะ สะพานแบบคล้ายๆ นั้นเนาะ แบบว่าสะพานที่มีความคงทน แล้วก็สะพานที่ได้มาตรฐานเนาะ บ่แม่นสะพานไม้สะพานเหล็กเนาะ ถือว่าได้พาทุกคนเนาะ ไปเบิ่งภาพบรรยากาศเมื่อกี้นี่ก็มีความตื่นเต้นเนาะ และก็คลิปนี้เนาะ ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมพ่อแม่พี่น้องฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเนาะ เพื่อจะบ่พลาดสิ่งดีๆ ที่ข้าพเจ้าจะมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมและรับฟังกัน สำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่า สำบายดี